ฉันบอกตามตรงนะว่าฉันไม่ชอบบ้านไม้สองชั้นหลังใหญ่ของตากับยายนี่เท่าไหร่ เป็นบ้านไม้หลังใหญ่ แต่ก็เก่าค่ะ เป็นเรือนไม้ ฉันเกิดมาก็เห็นบ้านหลังนี้แล้ว ฉันรู้สึกวุ่นวายวังเวงค่ะ ขนคิงลุกตลอดเวลา อันเวลาที่ย่างเข้าย่างออกบ้านหลังใหญ่นี่คนเดียว โดยเฉพาะห้องครัวค่ะ ที่มีเสาตกน้ำมัน บอกเลยนะว่าเสาตกน้ำมันต้นนี้ไม่ได้อยู่กลางบ้านนะคะ แต่ดันอยู่ตรงปลายเตียงของยายที่ฉันต้องนอนกับยายทุกวันนั่นแหละ ตอนแรกฉันไม่รู้ค่ะว่าเสาตกน้ำมันคืออะไร คือเด็กเกินไปที่จะผู้ใหญ่จะให้รับรู้เรื่องราวแบบนี้ แต่มีอยู่คืนหนึ่งค่ะ ฉันเผลอหลับไปแล้วนั่นแหละ แต่ก็ตกใจขึ้นมาค่ะ ตอนดึกซึ่งไม่รู้ว่ากี่โมง แต่รู้ว่ามันมืดมาก ยายปิดไฟนอนแล้ว ฉันก็ได้ยินแต่เสียงลมที่พัดใบมะม่วงนะคะ พัดไปพัดมาดังกวาดอยู่กับหลังคานั่นแหละ สักพักหนึ่งฉันเห็นใครบางคนที่นั่งอยู่ตรงเก้าอี้ตรงปลายเตียงนั่นแหละ เคลื่อนไหวค่ะ เคลื่อนไหวอย่างช้าๆ เป็นเงาดำๆ เขาผู้นั้นนะคะ เอามือนั่งหวีผมค่ะ แล้วก็ฮัมเพลงอยู่ในคอ ผมยาวๆนั้นนะคะ ถูกหวีตั้งแต่ศีรษะจนปลายผม ฉันนอนตัวแข็งค่ะ หายใจรัวๆมาก ฉันบอกตามตรงว่าฉันกลัว กลัวที่สุดในนาทีนั้น กลัวมากค่ะทุกคน เหมือนจะถูกผีอำนะ แต่ว่ามันไม่ใช่ เพราะว่าค่อยๆ เพราะว่าตัวฉันเองก็ค่อยๆคลำหายายที่นอนอยู่ข้างๆนั่นเอง อีแม่ อีแม่ อีแม่ใหญ่ อีแม่ใหญ่ ผู้ใดมานั่งหวีผมอยู่หั่นแหม ยายฉันตื่นขึ้นมาค่ะ มองไปที่นั่น ผู้หญิงคนนั้นนางก็ค่อยๆลุกขึ้นมาค่ะ แล้วก็เดินช้าๆหายเข้าไปในเสาน้ำมันต้นนั้นค่ะทุกคน ยายลุกจากเตียงไปทำอะไรบางอย่างค่ะ ฉันเห็นเป็นเพียงแค่เงาดำๆที่ยายเคลื่อนไหว ก็เป็นลักษณะอาการคือยายเอาเชือกมาผูกเสาค่ะ ปากยายก็สวดมนต์ท่องคาถาอะไรบางอย่างก็ไม่รู้ แล้วก็บอกว่า มึงสิมาเฮ็ดหยังหลานกูให้ย้านแบบนี้บ่ได้เด้ ซั้นก็อยู่นำกันบ่ได้เด้ มึงสิต้องอยู่ คันอยากอยู่ก็ต้องอยู่แบบสันติสุข เข้าใจบ่ ยายเดินไปแล้วก็พูดไปเรื่อยค่ะ กลับมาก็เอาขันน้ำมนต์นะคะมาให้ฉันกิน แล้วก็กอดให้ฉันนอนหลับต่อไป พอ